เอาล่ะครับ วันนี้ก็จะเป็นฮีโร่อย่างทีรินะครับผมเป็น carry ที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเก่งมากสู้ตัว meta ได้เลย แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนสนใจมันนะครับ แต่ว่าตานี้เจอเอลสูก็จะหนักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผม มาครับผมกับ carry อย่างทีรินะครับผม ทีรินี่เป็น carry ที่เก่ง late game นะครับ คือต้นเกมมันเนี่ยจะเป็นตัวที่ สู้ใครไม่ค่อยได้ครับ แบบเน้นเคลียร์ creep แล้วหนีตายอย่างเดียว ก็ผมจะตั้งค่าประมาณนี้นะครับ เป็นตั้งค่าตีตัวเลือดน้อย แล้วก็ออกเป็นดาบมาก่อน แล้วก็ค่อยออกรองเท้านะ เพราะว่าผมอยากเคลียร์ wave แรกให้เสร็จเร็วที่สุดนะ เพราะว่าผมเจอเอลสุ เอลสุนี่คือเราสู้ไม่ได้เลย แบบสู้ไม่ได้เลย คือหนี เราต้องหนีตายอย่างเดียว ยิง มันยิงโดนเราสองนัดเลย เราต้องกลับบ้านเลย นี่ผมจะพยายามเคลียร์ให้เร็วที่สุด เฮ้ย เอลสุมา เราสู้เอลสุไม่ได้นะ เอลสุเขาพยายามยิง ยิงกดดันเรา แย่แล้วอย่างงี้โอ้เราเสีย โอ้โห เสีย creep ไปด้วยตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะ เราต้องยอมหลบ โอเค ถ้าเอลสูเขาแม่นก็คือเราแพ้แน่นอน เดี๋ยวผมพยายามยิง ยิงตัวเล็กกดดันเขานะ เผื่อ เผื่อ เผื่อล่อให้เขา ออกมาได้ ว่าแต่เขาน่าจะซูมลัด เดี๋ยวเราจะให้ลมบังนะ ลมพยายามบังให้หน่อยเพื่อน โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เขายิงแม่นนะ ไม่เป็นไร เราพยายามฟาร์มไป เราไม่สู้อยู่แล้วนะ บอก โอ้โห ยังจะโดนอีก เราไม่สู้อยู่แล้ว เราจะหนีแต่ เฮ้ย เพื่อนโดน ไปปิด ไปปิด โอเค ฟิกใส่เลย เยี่ยม ได้มาหนึ่ง โอเค โอเค ใส่กันเร็วมากเลยนะ ตีมี่เขามาดุมากเลย เขามาตันเราในป่าเลย ดีว่าเราไปปิดได้ เฮ้ย คลิปตัวนี้เราเอาดีไหมเนี่ย หรือให้ป่าดี แต่ว่าเราได้เงินมาก่อนอย่างนี้ดีนะ ยิ่งเราได้เงินเยอะ เราก็ยิ่งเข้าสู่ late game ได้เร็วขึ้น ถ้าเราเข้าสู่ late game ได้เร็วขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเป็นทีของเราบ้าง ขอแค่ได้ยิงนะตัวนี้ แรงมาก โอเค เพื่อนพร้อมเสร็จพร้อมละ เพื่อนจะเอาอะไร ทีนี้รอเล่นตามเพื่อนนะ เพื่อนจะเอาหรือเพื่อนจะทำอะไร เพื่อนยังแอบอยู่ โอ้โห ถอยไหมเพื่อนอย่างนี้เนี่ย อ่ะ ยิงช่วยก่อน โอ้ย ได้มาตัวหนึ่งโอเค อีก อีกนิดเดียว ไม่กล้าเข้าไปต่อนะ กลัวเขามาซ้อนเยอะ ไม่เป็นไร เรา เราเน้นเลท เดี๋ยวรอได้ โอ้ย นาคอสโดนลิงดักอีก เนี่ยแหละคือสาเหตุที่เราไม่วิ่งไปนะ เพราะเราคิดว่าเขาต้องมีดักเพิ่มอีกแน่เลย ต้องไปช่วยไหมเนี่ยเพื่อน ยังไงดี โอ้โห โอ้โห แย่ละอันนี้ ไม่ดีละ เอานกไปก่อน อ่า ยังไงดี เราอยู่ได้แค่โซนประมาณนี้นะ เราไม่กล้าออกไปไกล โอเค เขาโผล่ละ โลมเขาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเอลสูก็อยู่ตรงนี้ รอซูมเราแหละ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์คลิปแล้วรีบหาที่หลบเลย ซูมไหม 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 ไม่ซูม โอเค แล้วเราไปไหนต่อดี เอาตัวเล็กดีกว่า โอเค ตัวเล็กตัวน้อยไป เอลสูเขายังอยู่ตรงนู้นอยู่ โอเค เอลสูเขาไม่กล้ากดดันเรามากนะ เพราะ roam เรามาช่วย อันนี้ผมกดโซโล่เหมือนเดิมนะครับ rank ประมาณ สามสิบ ดาว โอเค เคสดัน อุ๊ย ได้ไหม ผมไม่เล่นแล้ว อุ๊ย ฟิกติด แต่ผมไปต่อไม่ได้ เอ้ย ตีมี่อย่าตดฉัน โอเค ไปรับเพื่อนหน่อย โอเค ได้ตีมี่นะ เอลสูก็ตาย ปลาหมึกเอา เอาเอลสูตายได้ โอเค เคลียร์ เคลียร์ตัวม่วงเลย อย่างนี้เอลสูเงินช้ากว่าเราแน่นอนนะ เราได้ assist พอละ ต้นเกมเนี่ยไม่อยากได้อะไรเยอะเลย โหลิเลน่าก็มาไล่ปลาเราเลย ไล่ปลาแบบไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิด ถ้าลิเลน่าเล่นเก่งๆ เขาจะเล่นกันประมาณนี้เลยนะ เขาจะไล่แบบ เขาจะไม่ค่อย poke creep นะ เขาจะแบบ poke คน poke คนแบบกดดันเลน poke ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โอเค นี้ยิงถ้า ulti เช็คไปก่อน พอเราเคลียร์ creep เสร็จเรากลับบ้านเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเลือดไม่พอมันได้เราแน่เลย ฮีโร่ฝั่งนั้นมันพร้อมจะได้เราแน่เลย ขนาดปลาหมึกอยู่กับเราตลอดนะเนี่ย ปกติ ปกติผมเล่นโซโล่นี้ roam จะไม่ค่อยมาอยู่กับผมนะ อันนี้ถือว่าแปลกมาก <laughs> เฮ้ย ลิงมาทุบ โอเค ดันสวยปลาหมึก อุ้ย ดันสวย โอ้โห execute ทีหายสองคน อือหือ ปลาหมึกอิ่มๆเลย ช็อตนี้ ปลาหมึกอิ่มจัด เราเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดเหมือนเดิม แล้วต้องเคลียร์ให้เร็วแล้วก็แบบอย่าไปใกล้มันนะ อย่าให้มันตอดเราได้ เราจะ เราจะรวยยาก โอเค ได้ดาบคีแล้วออกดูดเลือดต่อ ทารอนนี่ทำให้เราตีแทงเข้าแล้วก็ได้ดูดเลือดด้วยนะ ตีเร็วตี ตีแทงได้ ได้ดูดเลือดด้วย ค่อนข้างจำเป็น เพราะว่าเราต้องตีตัวแทงเขาด้วย ตีมี่ก็ถือเป็นตัวแทงนะ <laughs> เป็น support แหละ แต่ว่าเป็นแบบส่วนใหญ่มันก็ออกของกึ่งๆแทงอะ น้อยน้อยมากที่จะเจอตีมี่สายเวท ตีมี่สายเวทก็โคตรแรงอะ ตด ตดทีเดียวตายอะ กินแบบหืม ตราตรึงใจ เดี๋ยวผมจะเซตเป็นเคียวไว้ก่อน ยัง ยังออกไปถึงหรอกแต่ว่าเซตเซตไว้ก่อน สวย นาคอสได้ลิง ล้างแค้นได้ สุดยอด โอเค ปลาหมึกจะเล่น แต่ว่าผมไม่เห็นตัวซ้อนเขาอะ อ่ะ สักหน่อยแล้วกัน ไป มีแข็งอยู่เข้าไปเลย โอเค เฮ้ย ตีมี่มา โอเค ตีมี่ตดไม่โดน ถ้าเขาตดไม่โดน เขาจะไม่ได้ cooldown คืนนะ เราก็ โอเค เพื่อนจะเอาใช่ไหม เฮ้ย เขาจะตด เขาจะตด โอเค หลบ โอ้โห ลิเลน่ามา โอ้โห ผม อืม คือผมเห็นเพื่อนจะเล่นไง ผมก็อยากเล่นกับเพื่อนไง คราวนี้ลิเลน่ามาผมพลาดเลย เฮ้ย แต่ลิเลน่าตาย อ้าว ตีมี่ก็ตายยังไงเนี่ย ตีมี่ โอ้โห ตีมี่เอาสุด อุ้ยตีมี่มันเอาสุด อืมตีมี่จะเอา แต่เพื่อนเราเอวดีกว่า โอเค ไม่แย่ไม่แย่ โอเค เกิดมาใหม่ละ ตายไปหนึ่งนะ แต่ว่าไม่เป็นไร วิ่งวิ่งกลับเลนแล้วก็ไปเคลียร์คลิปเหมือนเดิม ตานี้มันมันเราต้องหนีตายจริงๆ เขาแบบเป็นตีมี่ลิเลน่าเหมือนเขาพร้อมจะได้เราเลย ถ้าแบบเอลสุยิงตอดเราเจ็บปุ๊บ ตีมี่มันก็พร้อมจะได้เราเลย แล้วก็ลิเลน่าอีก เราต้องฟาร์มไปก่อน ฟาร์มหนีตายไปก่อน สวยซานี้สวย เออ เคสจะเอาป้อม มา เดี๋ยวช่วยเพื่อน โอเค ไม่ต้องช่วยแล้ว โอ้ แต่ว่าผมไม่กล้าเข้าไปสุดกับเพื่อนนะ นี่ไง มันมีตัวซ้อนมา สวย ได้เอลสุอีกแล้ว เยี่ยม อิกกี้ก็ได้ลิเลน่า โอเค อย่างงี้เอาคลิปได้อีกนิดนึง แล้วเพื่อนจะเอาป้อมวะ เราต้องเล่นกับเพื่อน ป้อมได้อยู่มั้ง เดี๋ยวผมยิงเปิดแมปไปก่อน มีใครมา โอเค มีติมี่ โอเค เฮ้ย ได้ป้อมสองป้อมฟรีเลยนะ อย่างงี้ เฮ้ย เพื่อนจะเอาอีกเหรอ เพื่อนเรียกรวมกลุ่ม เพื่อนใจเย็นไหม ถอยก่อน เออ มันลึกไปเพื่อน เอาป้อมกลางไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล่นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆโอ้ย เราได้ทารอนละ เราจะเก่งตอนเราได้ดาบ ดาบตีไกลนะ เฮ้ย ฉี ถ้าเราโดนฉีเราก็ไม่รอดนะ โดนผลักนี่คือยังไงก็ตาย โอเค ต้องระวังฉีระวังลิงสองตัว ถ้าระวังสองตัวนี้พ้นนี่ก็ไม่มีปัญหา ต่อไป เอ่อ พยายามหาฟาร์มกับเพื่อนไป ไม่มีอะไร ฟาร์มฟาร์มไปก่อน ดูดูกันไปก่อน ใจเย็นเพื่อนฝูง บนมา ปลาหมึก โอเค มีคนเปิดให้อยู่ เฮ้ย ระวังมันจะผลักเรา อุ้ย เกือบโดนผลัก โดนผลักนี่คือตายแน่นอน ต่อให้มีเพื่อนอยู่ ก็คือ ก็คือ trade เขาก็ trade เรา เขาคุ้มนะ ถ้าเขา trade carry ได้ ห้ามโดนผลัก โอเค อย่างนี้ได้ dark มา เอ้ย แต่ไม่มีใครเช็คพุ่มฝั่งนู้นเลย มาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลย นั่นไง มันมาแล้ว โอเค เราได้ โอเค อ่า ชุบ อ่า อย่างนี้ได้ อย่างนี้เข้าทาง ได้หนึ่งตัว โอ้ย ลีเลน่ารอด ไม่เป็นไร จริงๆ mage ต้องไปโซนสูงหน่อยนะ เพราะว่าเขาก็ตาย ตายไปก่อนแล้วหนึ่งตัว แต่ว่า mage มาอยู่พุ่มเดียวกับเรา ไม่เป็นไร ถือว่า ถือว่าไม่รู้กันนะ โซโล่ก็จะอย่างเงี้ยแหละ เอ้ย แล้วเราได้ฮานุตีไกลละ ต่อไปออกจากเกาะใหญ่เลย ถ้าเกมตามเก็บจนๆออกเป็นมูรามาสะก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าเกมแบบเหมือนเรา เหมือนตาเนี้ยเราสิบแปดต่อเก้าเราเหมือนจะได้เล่นเยอะ เราออกอันนี้ไปเลย แรงมาก เพราะมันจะได้เพิ่มค่าคีย์ด้วย ตีป้อม อุ้ยได้ป้อมไหมเนี่ย ลิงทุบ ใจเย็นเพื่อน โอ้เพื่อนแข็ง เอาดิ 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 มาได้ยิงดิ โหยิงไม่เข้าเลยวะ กดกดตีไกลอยู่ เอ้ยเพื่อนจะเอา เพื่อนจะเอาโหเมื่อกี้ว่าจะเคลียร์คลิป เพื่อนจะเอามา มา ยิงคนก่อน ยิง โอ้โหเพื่อน สุด สุดมาก โอ้โดนโดน โอ้ยแล้วแบบไปโดนตันในป้อม คือเล่นตามเพื่อนพลาดเลย ไม่เป็นไร รอเกิดไป เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนรองเท้าเป็นกันซีซีดีกว่า แบบโดน stun แบบเมื่อกี้มันจะไม่ได้ตายในทีเดียวแบบเผื่อได้ดิ้นหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้แบบตายคาป้อมเลย ไม่ดีไม่ดี โอเค เกิดมาละ ยิงเช็คไปเลย ถ้าเรายิงโดน creep เราก็ได้เงินนะ เพราะเราเอาไอ้พลังแฝงที่มันยิง creep นัดเดียวตายได้มา ใช้ไปเรื่อยๆเลย ทำให้รวยเร็วขึ้น เคลียร์ creep เร็ว การที่เราลัด creep ได้ก็รวยเร็วขึ้นนะ โอ้ตีมี่ตีมี่ อ้าว เพื่อนรอซื้อ สวยดี หนูตีมี่เขาเล่นลึกมากเลยนะ แบบเขาจะเอาเยอะจัด แต่ว่าเพื่อนเหมือนเหมือนเพื่อนฝั่งนั้นไม่ค่อยตามตีมี่เท่าไหร่ โอเค เอ้ย โดนโอ้โหเฮียโดนผลัก โอ้โหเพิ่งเกิดมาตายอีกแล้วแต่ได้อยู่ได้ลิงแลกลิงไป โอ้โหฉีผลัก โอ้โหตายอีกแล้วเพิ่งเกิดมา อันนี้ไม่ดีนะ การที่เราแบบตายบ่อยๆ แบบนี้ไม่ดีเลย เราต้องพยายามหาเงินก่อนแล้วค่อยตายนะ อย่างน้อยๆ แบบเมื่อกี้เกิดมายังไม่ถึงนาทีเลยตายแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เพื่อนใส่กันอีกแล้ว รอฉันด้วยเพื่อน เอา dark ไหมเพื่อน เอา dark ดีกว่านะ เอาเอาแบบค่อยๆค่อยๆเล่น มาไหมเพื่อน มา dark หน่อย เปิดไหม จะเปิดแล้วนะ โอเค โอเค นาคอสเอาละ นาคอส skin นี้นี่มันเท่จริงๆ <laughs> เพื่อนใส่กันอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตี dark อยู่ โอเค เอ้ย ไม่เคลียร์ creep ก่อนเหรอเพื่อน โอ้ เพื่อนใส่กันแล้วอะถอยไหม จังหวะนี้ถอยเหอะ อยากวิ่งไปรับอยู่นะ อยากวิ่งไปรับอยู่นะ ปล่อย dark ก่อนอ่ะ อยู่ดีๆเพื่อนก็วิ่งไปใส่นะ อันนี้แบบ ผมไปเคลียร์กลางอะเมื่อกี้แบบ นี่คือการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน เหมือนเพื่อนแบบเพื่อนคิดว่าบวกได้ แต่ว่าผมคิดว่าผมอยากเคลียร์ creep พอคิดไม่เหมือนกันเท่านั้นแหละ เกิดประเด็นเลย แต่ว่าช่วงนี้เราเริ่มจะเก่งแล้วนะ เราแบบมีของพอสมควรแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะ fight กันยังไงต่อ เพราะว่าตอนนี้ ซานิสเหมือนเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยมากับทีมเลย โอเค ตีมี่ไล่ลึกโหไล่แบบไล่ลึกไล่แบบ ไล่อย่างนี้ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ ตีมี่เขาแบบจะเปิดอย่างเดียวเลย เฮ้ย เจ็บหนัก ยังไง สวยดิ ว่าจะยิงล้านซะหน่อย <laughs> ยิงล้านไม่ทันนะโอ้ยตีมี่เอาอีกแล้วฉี่เอาอีกแล้ว ได้ตีอยู่ มีมุมได้อุ้ยสุดถักสวย อย่างนี้ได้ตี อย่างนี้ได้ตี อย่างน้อยต้องได้ตีมี่ โอเค ฉี่รอดไหม โอเค ฉี่รอดไป เขามีตีมี่นะ เขาเลยกล้าเล่นลึกอย่างนี้ มาจังหวะนี้ต้องได้ป้อมมา เราเราเราได้เจาะเกาะแล้ว คือว่าครบเครื่องสุดๆแล้วนะ คือได้เจาะเกาะนี่คือ มีเจาะเกาะแล้วก็มีของเท่านี้นี่คือเป็น timing ของเราแล้ว เดี๋ยวผมจะออกเป็นกรงเล็บก่อนนะ ผมยังไม่รีบออกเกาะเกิด เพราะว่าดูท่าทางแล้วมันน่าจะ late กันแหละตานี้ แบบถ้าเราออกเกาะเกิดมาก่อนแล้วเดี๋ยวแบบพอ late late นาทีสำคัญจริงๆ เราไม่มีเกาะเกิดเราตายไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าผมจะพยายามยืนแบบไม่ลึกนะ จะพยายามยิงฟรีให้ได้มากที่สุด โอเค เดี๋ยวเอามังกรก่อน ได้ buff ได้ buff ตีคนก็ยังดี เฮ้ยลีเลน่าโอ้โหไม่มีใครโซนลีเลน่าเลย ถ้าลีเลน่ามัน poke แล้วมาข่วนนะเมื่อกี้นี้โอเคปลาหมึกใส่อีกแล้ว มา ลิงลิงลิงระวังลิง เฮ้ยลิงมาลิงมาไม่กล้าใกล้ลิง โอเคได้ฉี เหลือลิงเหลือลิง ลิงลิง โอเค ไม่มีตัวล้วงผมแล้วคราวนี้ผมยิงยิงหมด อ้าวตีมีตันไม่โดนด้วย มาดิ มาดิ เออ แล้วผมยิงฟรี เหลือเอลสูเหรอ เอลสูสู้ผมไหมล่ะ ถ้าเขาซูมโดนสักสองนัดเนี่ยเขาสู้แน่ <laughs> เผลอๆนัดเดียวครึ่งหลอดแล้วตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเอาป้อมได้ไหมเอาเอลสูเจ็บ โอเค มันเจ็บมันเจ็บ เอาป้อม เอาป้อม เออเอลสูเป็นไงล่ะ ครึ่งหลอดนะ เมื่อกี้โดนชิ่งนะ เอากลาง กลางได้ไหมวะ ถ้าเขาซูมคลิปน่าจะสู้ไม่ได้ ไม่เอาดีกว่า เพื่อนเขาเกิดแล้วคนหนึ่ง ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวรอนาทีสำคัญก่อน ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน ขออนุญาตป่าเพื่อน ขออนุญาต เก็บหมด ขอเลสด้วยได้ไหม เลสยังไม่เกิด เดี๋ยว เดี๋ยวรอออกก่อเกิด เอ้ย เพื่อนจะเปิดเลยเหรอ เปิดเลยเหรอ จะดีเหรอ เขาเกิดหมดแล้วนะเพื่อน เอาเพื่อนเปิดเราก็ต้องเปิด เราก็ต้องตีให้เพื่อน ขอเลสก่อนแล้วกัน ยังไง เพื่อนใส่แล้ว อุ้ยลิง โอ้ลิง ไม่ ไม่เห็นลิง โอ้โห แล้วเพื่อนไปใส่กันก่อน ไม่ ต้องหาลิงกับหาฉีก่อนน่ะ ผมพลาดเลยอันนี้ ผมจะไปเล่นกับปลาหมึกอ่ะ โอ้โห อย่างนี้เสีย dark เลยปะเนี่ย แย่ละ เขาเปิด อย่างนี้เสีย dark แน่นอน โอ้โห เอาละ เอาละ เพื่อนก็เริ่มแตกสามัคคีแล้ว พอสถานการณ์ไม่ดี เริ่มแตกสามัคคีกันแล้ว เพื่อนเปิดกันแล้ว <laughs> เปิดกันแล้ว โอ้โห แย่ละ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเปิดกันแรงอ่ะ อย่างนี้มันจะเป็นการบั่นทอนกำลังใจกันในทีมนะ บางทีเห็นเพื่อนเล่นไม่ดีเนี่ย เราแบบ เราอย่าเพิ่งไปด่าเพื่อนนะ เพราะว่าแบบบางทีเขาอาจจะตั้งใจเล่นแล้วอ่ะ คือเกมไหนที่มันเล่นไม่ได้มันก็เล่นไม่ได้อ่ะ แล้วการที่เราไปเปิดเพื่อนซ้ำอ่ะ มันยิ่งทำให้เพื่อนหมดกำลังใจในการเล่นนะ ผมก็ไม่รู้จะยังไงดี ผมก็ให้กำลังใจนะ เขาอาจจะทำเต็มที่แล้วเขาก็ไม่ได้โยนเนี่ย เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวม่วงกันดิเพื่อนตัวม่วงอ่ะ ปลาหมึกดันเร็วไปหน่อย โอเค ต้องเคลียร์ตัวม่วงก่อนนะ ตัวม่วงแม่งโกงมากอะ วิ่งเร็วยิงแรงยิงเร็ว แป๊บเดียวป้อมแตกอะ ถ้าเราไม่เคลียร์ตัวม่วงอะ คือวิ่งเร็วกว่าคีปปกติ ยิงเร็วกว่าคีปปกติ แล้วก็ยิงแรงกว่าคีปปกติ อึดกว่าคีปปกติด้วย ตัวม่วงเนี่ย ดูมันยิงป้อมดิ สตันป้อมด้วย โหนี่ขนาดมาแค่ตัวเดียวเนี่ย สุดยอด โอเค เฮ้ย ตีมี่เขาลึกอีกแล้ว เอา เอาตีมี่ก่อนเลย อุ้ย ผมไม่กล้าเล่นนะ เดี๋ยวโดนฟิกมาผลัก เห็นฉีอยู่ เอลซู เอลซูระวัง เอลซูคนนี้เขาซูมแบบหันหน้าซูมเลย ดีอยู่ จะได้หลบเลเซอร์ <laughs> ดีต่อเรา ถ้าเอลซูที่แบบเขาช้ำๆหน่อยเขาจะหันหลังซูมอะ คือผมไม่ได้เล่นเอลซูเก่งนะ แต่ผมเคยเจอคนที่เล่นเอลซูเก่งๆ แม่งโดนทุกเม็ด หัวแทบขาด แบบโผล่เลนปุ๊บปัก โผล่เลนปุ๊บปัก โอ้โห จะเล่นยังไง เดินกลับบ้านรัวๆ เคลียร์ตัวม่วงก่อน เคลียร์ตัวม่วงก่อน เอ้ย บัฟเขาหมดแล้วปะเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย เขาไม่บุกนะ เหมือน เหมือนเขาได้ดักตอนที่เขายังไม่ได้ทำเลนนะ เราก็เลยโชคดีไป โอเค ผมขายรองเท้าออกก่อเกิดแล้ว แล้วผมเซตเคียวไว้ นี่แหละ นี่แหละคือสาเหตุที่ผมไม่รีบออกก่อเกิด อย่างช็อตเมื่อกี้ถ้าผมมีก่อเกิดตอนที่ลิงทุบผมตาย ผมก็เกิดขึ้นมาโดนกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ลิง ลิง โอเค อย่างงี้ผมได้ยิง อ่ะผมได้ยิง อ่ะผมไม่ตายเสียก่อเกิดด้วย กลับไปรีก่อนเลย ปล่อยเพื่อนนะ ผมไม่เล่นนะ ผมไม่อยากเสียก่อเกิด โอเค ไหวไหมเพื่อน เดี๋ยวไอ้สูตรตัวเดียว ได้อยู่ ไม่เป็นไร คือ คือถ้าผมออกก่อเกิดแต่แรกแล้ว ผมได้ก่อเกิดตั้งแต่ช็อต ช็อตที่ลิงทุบผมตาย ผมเกิดมาผมก็ตายอยู่ดี ผมก็เสียก่อเกิดฟรีแบบมันใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพ บางทีออกก่อเกิดเร็วไป แต่อันนี้แล้วแต่คนจะมองนะ บางคนอาจจะมองว่าถ้าช็อตนั้นมีก่อเกิดอาจจะฟื้นกลับมายิงคืนไม่เสีย dark ก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ แต่คือผมขอคิดแบบเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน เพราะว่า เพราะว่านี่ผมเล่นโซโล่นะ ผมไม่ได้กดกับทีม ถ้าผมกดกับทีมผมอาจจะออกก่อเกิดเลยอะไรอย่างงี้ อ่า เช็ค เช็คชัวร์ไว้ก่อนว่าเราเซตก่อเกิดไว้แล้ว ไม่กล้าเดิน ไม่กล้าเดินลึกไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆไป ไม่มีรองเท้าด้วยแหละ แต่ว่าแต่ว่าเราแรงจัดเลยนะก่อเกิดก็บวก damage อีก เราคือป้อมเคลื่อนที่อ่ะ ขอแค่ได้ยิงอ่ะ ใครเข้ามาในระยะโดนอ่ะตอนเนี้ย เราคือป้อมป้อมที่เดินได้ แรงกว่าป้อมเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาระยะก่อน ค่อยๆเคลียร์คลิป ตายไหมเนี่ย กูโดนดักไหมเนี่ย โอเคปลาหมึกมาละ เออ นั่นไง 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 เออ นาคอส ไหวไหมเพื่อน เดี๋ยวผมยิงฟรีอยู่ ผมยิงฟรีอยู่ มันมาแล้ว ฉีมา เออ มาดิเอ้ย โอ้โห ลิเลน่า ผมเคียว ผมเคียว ผมมีเคียว ผมไหว ผมไหว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นลิง ผมเห็นลิง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นลิง ไม่ใช่ว่าผมป๊อตนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นลิง ลิงอยู่ข้างหลัง นั่นไง โอเค ลิงทุบไปแล้ว มา ถ้าไม่มีลิงกับไม่มีฉีผมไม่กลัวใครละ โอเค อย่างนี้จบได้ไหม ปลาหมึกค้ำให้หน่อย เดี๋ยวยิงบ้านให้ ปลาหมึกค้ำ เออลิงมา ฟิกหลบ เอ้า ลิงหายไปไหนวะ <laughs> โอเค เมื่อกี้ตกใจลิงนะ <laughs> ฟิกหลบนะ นึกว่าเขาจะมาทุบเรานะ เขาไม่ทุบ โอเค <laughs> อย่างนี้ได้อยู่ ได้เรื่องอยู่ ก็ได้ดาวนะ จังหวะนี้ โอเค <sighs> เสียตอนเสียดักนี้แอบแอบแอบเสียใจไปเลยนะ นึกว่าแบบจะพลาดละ ยังได้อยู่ ยังเกิดมาทันอยู่ โอเค ประมาณนี้เลย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ